สวัสดีครับ ผมธนพงศ์อมรศิลป์สว่างครับ ประธานบริหารบริษัทในเครือ Grand Tripper ครับ สิ่งหนึ่งที่ผมค้นพบครับ คือเครื่องมือสำหรับการสร้างชีวิต วันนี้ครับ ถ้าคุณเป็นคนคนหนึ่งนะครับ ที่มีเป้าหมายความฝันนะครับ และอยากสำเร็จในชีวิต แต่ยังไม่มีเครื่องมือที่จะตอบโจทย์ชีวิตของคุณจริงๆเนี่ย อยากให้ทุกคนลองเปิดใจนะครับ แล้วก็ลองมาศึกษาโมเดลธุรกิจ Grand Tripper ดูครับ โมเดลธุรกิจ Grand Tripper เป็นโมเดลสมัยใหม่ครับที่รวมเอาทั้งสุขภาพครับ ท่องเที่ยว ความสวยความงาม และรวมไปถึงธุรกิจออนไลน์เข้ามาอยู่รวมกัน วันนี้เราสามารถตอบโจทย์ชีวิตได้อย่าง 100% ครับ คุณจะมีรายได้แบบมาก ๆ แบบไร้กังวล คุณจะมีสุขภาพที่ดี คุณจะมีเวลาให้กับครอบครัว รวมไปถึงความมั่นคงในชีวิตอีกด้วยครับ ที่สำคัญครับ ธุรกิจ Grand Tripper เองไม่จำเป็นจะต้องมีเงินลงทุนที่สูงครับ คุณสามารถร่วมธุรกิจกับเราได้เพียงแค่คุณพร้อมแล้วก็เข้าใจมันเท่านั้นเอง ยินดีนะครับ เรียนเชิญเข้าสู่ธุรกิจของเรา Grand Tripper ครับ เราสามารถนำทุกคนก้าวสู่ความสำเร็จและก้าวสู่ความฝันได้อย่าง 100% มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ Grand Tripper ทำได้เงินเที่ยวได้จริงครับ